ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ วัดนี้อยู่ บ้านนนทิยานะคะ บางท่านบางคนก็อยากให้นนทิยาพามาส่องเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ พระอาจารย์งวดนี้เพิ่นเฮ็ดแค่ศีลเดียวนะคะศีลแรกเพิ่นบ่ได้อยู่วัดนะคะ เพิ่นไปปฏิบัติธรรมนอกสถานที่เป็น 11 12 มื้อเพิ่งจะกลับมานะคะ งวดนี้มีศีลเดียวบ่มีศีลสองมีแต่ศีลสองนะคะศีลแรกบ่มีนะคะ งวดที่ผ่านมาเลขอ่างน้ำมนต์กับเขา3ตัวแตกนะคะ807ตรงๆนะคะ งวดนี้ก็ได้ยินพระอาจารย์ว่าชัดคือกันนะคะ3ตัวคือเก้านะคะ จะเป็นตัวใดจะพาไปชมนำกันก่อนจะพาไปชมเดี๋ยวนนทิยาจะ บอกบุญผ่านคลิปนี้นะคะ ไปชมนำกันนะคะ ว่าเพิ่นจะสั่งอีหยังแน่นะคะ ตามสถานที่ทางวัดเฮานะคะ ตรงนี้เพิ่นเทถนนคอนกรีตบริเวณรอบๆศาลาการประเรียนนะคะ เพิ่นจะทำไปเรื่อยๆนะคะ งวดที่ผ่านมานนทิยาก็ได้มาถ่ายทำอยู่นะคะกับบ้านมีการเทนะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมามีคนโชคดีถูก เลขกับอ่างน้ำมนต์เขาเจ้าก็ สายบุญเพิ่นก็ มาเทถนนคอนกรีตให้นะคะก็ยังบ่ทันเสร็จดีนะคะ นนทิยาจะถ่ายให้ชมนะคะเด้อนะคะ งวดที่ผ่านมาตรงนี้บ่ทันได้เทนะคะ เพิ่นก็เพิ่งเทไป เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่นะคะ เมื่อวานนี่ก็เทนะคะ ยังบ่ทันแกะแม่พิมพ์ออกเลยนะคะ แต่ตรงนี้ก็บ่ทันได้สิ้นสุดนะคะ พระอาจารย์เพิ่นก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอเชิญผู้ใดมี จิตใจอยากจะร่วมบุญนะคะ ร่วมสร้างนะคะ เทถนนคอนกรีตหรือ ทำห้องน้ำนะคะเฮ็ดห้องน้ำทางวัดเฮานี่ก็ห้องน้ำบ่หลายนะคะ พระอาจารย์เพิ่นว่าอยากจะสร้างห้องน้ำเพิ่มอีกจัก 2-3 ห้องนะคะ เพื่อผู้ใดอยากร่วมทำบุญ สร้างห้องน้ำหรือเทถนนคอนกรีตบริเวณตรงนี้นะคะ พระอาจารย์เดี๋ยวนนทิยาจะขึ้นเบอร์โทรพระอาจารย์ให้นะคะ สามารถติดต่อพระอาจารย์โดยตรงนะคะ หรือติดต่อนนทิยาโดยตรงก็ได้นะคะบอกบุญผ่านคลิปนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเทถนนคอนกรีตนะคะ เทไปบ่ทันได้สุดนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญอยากร่วมสร้างก็ คอมเมนต์มาหรือโทรติดต่อพระอาจารย์โดยตรงนะคะ พระอาจารย์สมัยนะคะ วัดหนองแวงม่วงนะคะนนทิยาขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ ตรงถนนตรงนี้ ก็ล้วนเป็นเงินของ สายบุญทั้งนั้นนะคะ ส่วนหนึ่งก็เป็นของ FC ทางช่องของเฮาส่วนหนึ่งก็เป็นของชาวบ้านของ หมู่บ้านใกล้เคียงหรือจังหวัดใกล้ๆนะคะร้อยเอ็ดสารคามนะคะ เพิ่นโอนเงินมาร่วมทำบุญ FC ทางอยุธยาก็มีส่วนร่วมนะคะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมตรงที่เพิ่นจะเฮ็ดห้องน้ำนะคะ พระอาจารย์จะเฮ็ดห้องน้ำข้างนี้เห็นบ่ค่ะห้องน้ำจักห้องค่ะ
สองถึงสามห้องนี่ละ
สองสามห้องมันบ่ค่ะเดี๋ยวนนทิยาจะพาไปเบิ่งเลยค่ะเด้อนะคะพระอาจารย์เพิ่นจะเฮ็ดห้องน้ำตรงนี้นะคะ ประมาณ3ห้องนะคะถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญนนทิยาก็พร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้หรือขึ้นเบอร์โทรติดต่อพระอาจารย์โดยตรงนะคะเพิ่นจะทำห้องน้ำประมาณ3ห้องนะคะ คือตรงนี้นะคะ ประมาณ3ห้อง เพราะว่าบางครั้งญาติโยมมาสายบุญมาหลายกะห้องน้ำกะบ่หลายนะคะ ว่าเป็นการเสียเวลานนทิยาจะพาไปชมเลขอ่างน้ำมนต์อยู่ข้างในน้ำกันเลยค่ะค่ะเดี๋ยวนนทิยาจะพาซองเลขอ่างน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะก่อนจะซองนนทิยาก็จะขอปูให้นะคะ องค์ปู ปูศรีสุโธยาศรีปทุมมาปูฤาษีปูทุกๆพระองค์ที่เอ่ยน้ำก็ดีบ่ได้เอ่ยน้ำก็ดีนะคะ เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช่เด้อปูเด้อหากลูกหลานเฮ็ดหยังผิดพลั้งไปก็ขอโทษขออภัยนะคะนนทิยาเป็นคนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นอย่าถือสมถือสาลูกหลานเด้อปูเด้อนะคะ เดี๋ยวจะพาไปส่องน้ำกันนะคะมองตรงนี้นะคะคล้ายๆเลข9เลข9เลข6 7นะคะ ตามสายตานุ่นทิยาก็เห็นเป็นเลขอยู่ในนี่มีเลข6เลข9นะคะ เลข6กับเลข9เป็นเลขคล้ายๆกันนะคะ เลข7เลข0เลข8นะคะ ตรงนี้คล้ายๆเลข8นะคะคล้ายๆเลข8แล้วตรงนี้คล้ายๆเลข6หรือเลข9นะคะเราเทิบมาจากตรงนี้คล้ายๆเลข7นะคะ ตรงนี้ก็คล้ายๆเลข0นะคะเอาจิตซูมให้สูงๆมองภาพรวมนะคะเด้อตามสายตานุ่นทิยาเห็นอยู่นี่มีเลข4โตนะคะเลข97 97หรือ67นะคะ เพราะว่า9กับ6เป็นเลขคล้ายกันนะคะ97หรือ67ถ้าจะมองอีกแบบนึงตรงนี้คล้ายๆเลข80หรือ86นะคะ80หรือ86 นะคะถ้าไปทายงไปจากตรงนั้นมานะคะคล้ายๆ เลข7 786หรือ768นะคะ ถ้าจะมองตรงนี้ก็คล้ายๆเลข98 98หรือ89นะคะตามสายตานนทิยานะคะ ซูมสูงๆให้แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแล้วก็หมุนโทรศัพท์เอาเองนะคะนนทิยาจะนั่ง ถ่ายทำได้อยู่ฝั่งเดียวนะคะจะบ่สามารถ อ้อม รอบๆอ่างได้นะคะ ตามสายตานนทิยาคิดว่ามีเลข7เลข6เลข8นะคะ ถ้าเบิ่งแบบนี้คล้ายๆเลข 8 8 7 6หรือ976นะคะ อยู่อ่างน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะงวดนี้เป็น งวดวันที่1 กรกฎาคม 2565นะคะ เป็นศีลที่2นะคะศีลแรกพระอาจารย์บ่ได้เฮ็ดนะคะเด้อพระอาจารย์ไป ปฏิบัติธรรมอยู่ต่างจังหวัดนะคะไปเป็น11มื้อ12มื้อเพิ่งจะกลับมานะคะก็เลยมีศีลเดียวนะคะปกติแล้วอ่างน้ำมนต์จะมีศีลแรกกับศีล2นะคะ แต่ว่างวดนี้เพิ่น ทำครั้งเดียวนะคะ ตามสายตานนทิยาก็ว่าเลขอยู่นี่มีเลข7เลข6เลข8นะคะ อีกตัวนึงก็คล้ายๆเลข9นะคะ ตรงนี้คล้ายๆเลข9 9กับ6ก็คล้ายๆกันนะคะเราเทิบมาตรงนี้นนทิยาว่าเป็นเลข7นะคะ อาจจะเป็น9779หรือ6776นะคะ เราเทิบมาตรงนี้นนทิยาว่าเป็นเลข6ก็ได้เลข0ก็ได้นะคะแต่ว่า0กับว่าเต็มที่นะคะ ตรงนี้ก็คล้ายๆเลข8นะคะ เอาซูมสูงๆมองภาพรวมนะคะเด้อ นะคะ8 6 8 6 7 7 6 8นะคะ9779 6776นะคะ8668นะคะ เลขอ่างน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ กับ แต่ละคนสายตาอาจจะบ่คือกันนะคะตามสายตานนทิยาเห็นเป็นแบบนี้นะคะเห็นเป็นเลข8668นะคะที่ชัดมากๆนะคะ8668ถ้าจะโยงจากข้างบนมากก็อาจจะเป็น768นะคะ867นะคะ9779หรือ6776นะคะ เพิ่นนิ่งนะคะ นิ่งบ่ไหลนะคะ บางครั้งนี่อ่างเลขอ่างน้ำมนต์จะหมุนรอบๆนะคะงวดนี้เพิ่นบ่หมุนนะคะอยู่แบบนิ่งๆนะคะ นะคะตามสายตานุ่นยาก็เห็นเป็น768 867นะคะ แล้วก็9779หรือ6776นะคะ6886นะคะ ขึ้นตัวเลขให้แล้วนะคะ นนทิยาก็ เว้าตามเนื้อผ้าตามตาเห็นนะคะ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีนะคะ เห็นตัวที่จะใช่นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะ เห็นตัวที่จะใช่จะได้ร่วมบุญสร้างวัดสร้างศาลาร่วมกันนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็คล้ายๆเลข97นะคะ97หรือ67นะคะ เทิบมาตรงนี้ก็คล้ายๆ8668นะคะ นะคะนนทิยาก็จะขอยุติเลขอ่างน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะงวดวันที่1 กรกฎาคม 2565นะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ